ทุกกลยุทธ์การลงทุนของธุรกิจ ทุกกลเม็ดเพื่อความสำเร็จแห่งอนาคต ใน Smart SME กับสมาพรชูกิจ
กลับเข้าสู่ช่วงที่ 2 แล้วนะคะ Smart SME ค่ะ อย่างที่บอกไว้นะคะว่าเราจะมาดูธุรกิจที่เกี่ยวกับการท่องเที่ยวอีกหนึ่งธุรกิจนะคะแล้วก็บอกได้คำเดียวว่าหนาวมาก เพราะว่าเขาอยู่ที่ลำปางนั่นเองค่ะ ธุรกิจที่จะพาไปรู้จักกันวันนี้ เป็นแหล่งท่องเที่ยวแห่งใหม่ของเมืองลำปางนะคะ เป็นฟาร์มแกะฮักยูค่ะ วันนี้เราจะไปพูดคุยกับคุณ Pattana Bunpeng หรือว่าคุณตู่นะคะ สวัสดีค่ะคุณตู่ค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะโอ้โหลำปางหนาวมากจริงๆนะคะ แต่ว่าช่วงนี้น้ำท่วมลดหรือยังคะ
ครับหนาวแล้วครับ <laughs> อ๋อเริ่มลดแล้วครับผมตอนนี้
ค่ะ
นะฮะ
ต้องถามถึงที่มาที่ไปเนาะทำไมเราถึงได้ทำเป็นฟาร์มแกะได้ล่ะคะ ไปมีแรงบันดาลใจมาจากไหนยังไงเอ่ย
ก็จริงๆคือผมกับเพื่อนๆช่วยกันทำนะครับ
ค่ะ
ก็อยากจะเห็นที่ท่องเที่ยว ในภาคเหนือ ที่มันมีความโดดเด่นนะครับ
ค่ะ
ก็เลย เพื่อนผมคนลำปางด้วยนะครับ
ค่ะ
ก็เลยอยากจะทำให้บ้านเกิดตัวเองหรือจังหวัดลำปางเนี่ยมีอะไรให้มันโดดเด่นมากขึ้น
อื
และเห็นว่าช่วงนี้แกะมันก็เป็นเทรนด์นะครับ
ม ค่ะ
คือถ้าเอาแกะมาคนก็อยากจะมาให้อาหารถ่ายรูปอะไรเงี้ยครับ
ค่ะ แล้วก็เลยเลือกที่จะเลี้ยงแกะ จริงๆแล้วเวลาเราพูดถึงลำปางเรานึกถึงแบบเครื่องปั้น พวกเซรามิกพวกอะไรแบบนี้เนาะ
ใช่
แล้วก็วันนี้เนี่ย
ถ้าเป็นสัตว์กำมาอย่างเงี้ยครับ
แต่ว่าวันนี้มาลำปางนึกถึงแกะได้เลย และนึกถึงสถานที่สวยๆด้วย ทีนี้เนี่ยการเลี้ยงแกะหมายถึงว่าเราต้องไปศึกษาข้อมูลไปเรียนรู้ เพราะว่าจะเอาแค่แกะมาโชว์ให้ถ่ายรูปอย่างเดียวคงไม่ได้เนอะมันต้องมีผลิตภัณฑ์อื่นๆ ที่มาสอดรับแล้วก็เป็นธุรกิจแบบครบวงจรด้วยใช่ไหมคะ ดังนั้นเนี่ยคุณตุ๊กและผองเพื่อนต้องไปเรียนรู้ไปศึกษาอะไรยังไงเพิ่มเติมไหมคะ
อ๋อ ที่จริงก่อนเราจะทำฟาร์มแกะเราก็ต้องศึกษาข้อมูลว่าเอ๊ะวิธีเลี้ยงยังไง
อืม
นะฮะว่าการดูแลรักษาอะไรเงี้ยฮะเราก็มีทั้งปรึกษาทั้งที่ผู้รู้แล้วก็ศึกษาด้วยตัวเองนะฮะจาก
ค่ะ ค่ะ
ข้อมูลว่าจากทางอินเทอร์เน็ตหรือหนังสือก็ตามเนี่ยครับ
ค่ะ
เราก็ศึกษาหมดว่าการเลี้ยงโรงเลี้ยงอาหารหรือว่าการฉีดยาหรืออะไรเงี้ยครับเราก็ศึกษามาหมด
ค่ะ ค่ะ ที่นี่เราเลี้ยงแกะไว้มากน้อยแค่ไหนอะคะ
ปัจจุบันจริงๆตอนแรกเราเริ่มมีประมาณ50ตัวครับแต่ปัจจุบันมันก็เกิดการ
โอ้โฮ 50 ตัวก็เยอะเนาะ
หาแล้วก็มีคลอดขึ้นมาสักตอนนี้มีคลอดในฟาร์มเราเองครับประมาณ5ตัวแล้วครับก็ตอนนี้มีประมาณ55ตัวครับในฟาร์มเรา
ค่ะ โอ้ค่ะ55ตัวแกะที่เราเอามาเลี้ยงนี่เขามีสายพันธุ์ไหมคะ
มีครับแต่ของเราถ้าบอกตรงๆในเมืองไทยมันต้องใช้พันธุ์ผสมอะครับ
อืมเพราะว่าจะเป็นพันธุ์โดดๆไม่ได้เพราะว่าต้องการอากาศหนาวๆเย็นๆใช่ไหม
เพราะว่าถ้า ใช่ครับก็เราก็เอามาปรับปรุงพันธุ์ให้สามารถอาศัยอยู่ในภูมิอากาศแบบประเทศไทยได้ครับ
อืม ค่ะ ทีนี้เนี่ยที่ฮักยูนะคะแกะที่นี่นอกเหนือจากจะแบบมาทำตัวน่ารักให้นักท่องเที่ยวได้มาให้อาหารมาแบบโพสต์ถ่ายรูปสวยๆแล้ว แต่ว่าเรามีผลิตภัณฑ์จากแกะด้วย เราทำอะไรบ้างคะ
อ๋อก็ที่จริงในตอนเริ่มแรกที่เราคิดนำแกะมาเราก็คิดตรงนี้ด้วยครับว่าเพราะว่าเราก็ต้องการดำเนินธุรกิจที่สามารถ เหมือนสร้างสตอรี่ให้กับผลิตภัณฑ์เราได้นะครับ
อืมค่ะ
ก็คือที่จริงตัวแกะเนี่ยมันสามารถแตกเป็นผลิตภัณฑ์ให้เราได้เยอะเหมือนกันอย่างเช่น
ค่ะ
นำนมมาทำผลิตภัณฑ์ที่เรามีใน
อันนี้เบสิกพื้นฐานเลยนมแกะเนาะ
ใช่ที่เรามีก็คือน้ำนมก็เป็นอาหารก่อนอย่างเช่นนมแกะไอศครีมนมแกะหรือนำมาทำเป็นกาแฟสูตรพิเศษที่มีเฉพาะที่เราคือกาแฟนมแกะครับ
ค่ะ โอ้โฮนี่ยังไม่เคยชิมนะค่ะ
แล้วก็ Lampang <laughs> Lampang ก็มีจุดเด่นเรื่องข้าวแตนใช่ไหมที่ของฝากเราก็นำมาทำเป็นข้าวแตนนมแกะเพิ่มขึ้น
ค่ะ อุ๊ยน่ารักอะเมื่อก่อนนี้แบบเวลาปุ๊กไปลำปางปุ๊กชอบทานข้าวแต๋นน้ำแตงโมแต่เดี๋ยวนี้มีข้าวแต๋นนมแกะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
โอ้เลิศมากนะคะ
ครับ แล้วก็นอกเหนือจากผลิตภัณฑ์ที่รับประทานได้เราก็นำนมแกะมาพัฒนาเป็นผลิตภัณฑ์ที่เป็นเครื่องสำอางครับเนื่องจากผมและเพื่อนๆเป็นเภสัชกรกัน
ค่ะ คือหมายถึงว่าจริงๆแล้วเป็นเกษตรกรอยู่แล้ว
ก็เลย ใช่ครับผม
โอ้ค่ะแต่ว่าเราไม่ได้ทำอะไรเกี่ยวกับแกะตอนนี้เรียนรู้ใหม่พัฒนาใหม่ก็ได้เป็นผลิตภัณฑ์ใหม่ๆออกมามีอะไรคะเป็นพวกเครื่องสำอางเนี่ยค่ะ
ใช่ ใช่ ครับก็เราก็เน้นเกี่ยวกับแกะที่สามารถนำมาทำเป็นเครื่องสำอางได้ก็คือไม่ว่าจะเป็นรกแกะที่มีมานานแล้วนะครับ
โอ้อันนี้ได้ยินมากเลยแบบว่าต้องไปซื้อรกแกะเนาะจากต่างประเทศมาใช้กันราคาแบบเรือนหมื่นกันทีเดียวนะคะ
ใช่ ใช่แต่นี้มีแล้วครับเราพัฒนาขึ้นมาแล้วก็ส่วนที่สองก็ใส่นมแกะเข้าไป
ค่ะ ค่ะ
นะฮะนมแกะก็จริงนมแกะเป็นตัวที่มีสารอาหารหรือวิตามินอยู่สูง
ค่ะ
นั้นคือการนำมาใส่ในเครื่องสำอางก็จะช่วยเป็นตัวบำรุงได้ดีเหมือนกันครับ
อืม
แล้วส่วนที่สามก็คือที่เคยได้ยินกันก็คือลาโนลิน
เคยได้ยินค่ะ
ลาโนลินจริงๆมันก็คือเป็นน้ำมันที่สกัดมาจากขนแกะนั่นเองครับ
ค่ะ
มันก็เป็นตัวช่วยเพิ่มความชุ่มชื่นให้กับผิวแล้วก็บำรุงผิวได้ดีเช่นกันครับ
ค่ะ
เราก็นำสามส่วนนี้ผสมกันเพื่อนำทำเป็นผลิตภัณฑ์ของเราในฟาร์มครับผม
ค่ะ โอ้โฮสุดยอดมากแต่เห็นบอกว่าไม่หมดแค่นั้นนะที่นี่เขายังแตกลายผลิตภัณฑ์ออกมาเห็นมีสบู่มีครีมทามือทาผิวเลยด้วยเหรอคะ
ใช่ ใช่ก็คือเครื่องสำอางพวกนี้แหละฮะเราก็มีตอนนี้ก็เริ่มที่ประมาณ วัน5-6ตัวก่อนก็มีสบู่โฟมล้างหน้าครีมทามือครีมทาตัวมีโลชั่นครีมอาบน้ำแผ่นพอกหน้าเนี่ยครับที่ทำมาจากนมแกะรกแกะแล้วก็ลาโนลินครับ
อืม ค่ะ ค่ะ โอ้โฮเยอะมากมายเลยนะคะ เป็นการต่อยอดจริงๆนะคะ
ครับ
แล้วผลิตภัณฑ์เหล่านี้ปัจจุบันเนี่ยนอกเหนือจากจำหน่ายที่ Hug You ที่ลำปางแล้วเรามีส่งไปที่ไหนยังไงอีกหรือเปล่าเอ่ย
ตอนนี้เนื่องจากมันเป็นช่วงเริ่มแรกเพราะร้านเราเพิ่งเปิดมาจริงยังไม่ถึงประมาณ2 เดือนนะครับ
โอ้2เดือนเองแต่ว่าพัฒนาได้ขนาดนี้เลยเหรอคะ
ก็ ใช่จริงเราก็วางแผนมาก่อนอยู่แล้ว
สุดยอดมากๆนะคะ
ครับ
ค่ะ
ก็ตอนนี้ก็ขายเฉพาะที่เราแล้วก็เผอิญก็มีเราเคยไปออกบูธ ที่เมืองทองเหมือนกันนะฮะที่ในงาน SME Expo
ค่ะ
เมื่อประมาณ2 อาทิตย์ที่ผ่านมาก็มีหลายๆท่านสนใจที่นำผลิตภัณฑ์เราไปขายตอนนี้ก็อยู่ในช่วงคุยกันอยู่ว่าจะมีการกระจายสินค้ายังไงครับ
ค่ะ อืม ค่ะพูดถึงฮักยูเนี่ยนะคะเป็นสถานที่ที่แน่นอนเรา ความสวยงามเนี่ยมีอยู่แล้วแล้วพื้นที่เรามากน้อยสักแค่ไหนยังไงคะ
ที่จริงพื้นที่เราไม่มากฮะเรามีแค่ประมาณ5ไร่
5ไร่ใน5 ไร่นี้เราแบ่งสัดส่วนยังไงบ้างคะ
ครับผม สัดส่วนก็ ส่วนหนึ่งก็คือเป็นฟาร์มแกะ
ค่ะ
ฟาร์มแกะก็คือมีพื้นที่เป็นสนามหญ้าให้แกะออกมาเดินเล่นให้ลูกค้ามาถ่ายรูปร่วมกับแกะให้อาหารแกะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ตรงนี้ก็มีพื้นที่ประมาณกินมาแล้วประมาณไร่กว่าๆครับ
อืม
แล้วอีกส่วนหนึ่งก็เป็นส่วนของ ร้านจำหน่ายกาแฟอาหารแล้วก็ จำหน่ายผลิตภัณฑ์จากฟาร์มแล้วก็จากชุมชนในลำปางเนี่ยครับ
อืมโอ้โฮมีผลิตภัณฑ์ในชุมชนจากลำปางมาขายด้วยอันนี้น่ารักมากเลยนะคะ
ตรงนี้ก็กิน ใช่ใช่ครับเราก็ต้องการ แนวคิดของเราคือต้องการส่งเสริมชุมชนด้วยเพราะว่าเราในฐานะมาตั้งอยู่ในที่นี้เราก็ต้องการ เหมือนว่าสร้าง
สร้างงานสร้างรายได้ให้คนในชุมชน
สิ่งดีๆให้มันเกิด ใช่ครับใช่
ใช่ไหมคะ
แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือข้างหลังก็คือเป็นแปลงเกษตรของเราที่เราจะมีการปลูกพืช
ค่ะ
เพื่อจะนำมาทำเป็นผลิตภัณฑ์ในฟาร์มต่อไป
อ๋อค่ะ
เหมือนกันฮะ
โอ้โฮนี่แบ่งพื้นที่ได้แบบเขาเรียกว่าครบมากแล้วก็ใช้
ใช่ก็
ลงตัวมาก อย่างงี้เนี่ยเราก็สามารถสร้างงานสร้างรายได้ให้คนในชุมชนได้จำนวนมากเลย เพราะว่าแน่นอนต้องมีคนมาทำงานในฟาร์มของเราอยู่แล้ว
ใช่ครับก็พนักงานส่วนใหญ่เราเน้นจากชุมชนข้างเคียงหมดเลยครับ
นะคะ อืมค่ะ
พนักงานตอนนี้เราก็มี10 กว่าคนก็ส่วนใหญ่ก็คือเป็นชุมชนข้างเคียงในพื้นที่
ค่ะคนที่จะเข้าไปใน Hug You ได้หมายถึงว่านักท่องเที่ยวนะคะจะต้องมีเสียค่าใช้จงใช้จ่ายอะไรยังไงไหมคะ
ครับก็จริงๆแล้วถ้าเดินมาในโซนร้านขายสินค้าก็ไม่ต้องเสียจ่ายแต่ว่าถ้าเข้ามาในโซนฟาร์มแกะเราก็จะมีค่าเข้าฟาร์มประมาณ20
ค่ะ
บาทครับถ้าผู้ใหญ่
อ๋อซื้อเอาไปเป็นค่าอาหารน้องแกะนั่นเอง
ใช่ก็คือแถมแต่เราแถมหญ้าให้ด้วยนะครับเพื่อไปให้น้องแกะก็ไม่ได้เก็บอย่างเดียวก็เหมือนที่จริงเป็นค่าอาหารเขานั่นแหละฮะซึ่งที่จริงเทียบก็ถูกมาก
ค่ะ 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 จริงๆแล้วน้องแกะนี่คือเขาจะมาเดินตลอดวันตลอดเวลาไหมคะหรือว่ามาเป็นช่วงเวลาคะ
เดินตลอดวันครับ
อ๋อเพราะว่าเรามีตั้ง 55ตัวเนาะตอนนี้
ยกเว้น ฝนตก ใช่ ก็เราก็สลับกันออกมาทีละชุดครับผม
ค่ะนะคะแล้วตอนนี้2เดือนที่เราเปิดมาต้องถามว่านักท่องเที่ยว ให้รับการตอบรับมากน้อยแค่ไหนยังไงคะ
โอ้ถ้าพูดตรงๆนี่ถือว่าตอบรับเกินความคาดหมายฮะ
อื
<laughs> เพราะว่าจริงๆแล้วโดยตอนแรกเราในความคิดเราคิดว่าเอ๊ะอาจจะไม่ได้ขนาดนี้
ม ค่ะ
แต่แบบพอเปิดมาจริงๆแล้วนับตั้งแต่วันแรกที่เปิดคือ12สิงหาก็คือจะเยอะขึ้นเรื่อยๆแล้วยิ่งช่วงนี้อย่างวันนี้เทอมเนี่ยฮะ
ค่ะ ค่ะเด็กๆก็มาเยอะเลย
ก็จะมีเด็กมาเล่น <laughs> ใช่เด็กก็จะเยอะนะครับ
เราอยู่ตรงไหนคะฮักยูอยู่ตรงไหนของเมืองลำปางคะ
ก็ถ้าพูดก็คือออกจากตัวเมืองลำปางประมาณ25กิโลฮะถ้าออกจากตัวเมืองแล้วมุ่งหน้าสายพหลโยธินเพื่อเข้ากรุงเทพครับ
ค่ะ อ๋อไปทางกรุงเทพ
ก็จะอยู่ ติดถนนซ้ายมือเลยครับผม
ค่ะก็จะมีสังเกตป้ายใหญ่โตอลังการ
ใช่ก็จะมีป้ายบอกทางก่อนถึงฟาร์มเราประมาณ1กิโลฮะเป็นระยะระยะครับผม
ค่ะ ค่ะ นะคะเพราะฉะนั้นใครจะไปที่นี่ก็ไปได้เลยมีสถานที่พักหรืออะไรยังไงไหมคะหรือว่าที่นี่เปิดรับแค่มาเที่ยวมากินมาแบบว่ามาซื้อผลิตภัณฑ์กันอย่างเดียว
ก็ตอนนี้เน้นเรื่องท่องเที่ยวอย่างเดียวเป็นจุดแวะนักท่องเที่ยวมากกว่าครับส่วนเรื่องที่พักนี่อันนี้ต้องดูอนาคต
อืม อนาคตนะคะว่าจะแหมอยากมีคนมาที่นี่หน้าหนาวนี่ดูท่าทางจะเป็นแหล่งดึงดูดนักท่องเที่ยวมากพอสมควรเลยนะคะคุณตุ๊
ครับผม ใช่ก็ผมก็หวังไว้เช่นนั้นเหมือนกันนะ
นะคะเอาล่ะใครสนใจอยากจะไปแวะนะคะท่องเที่ยวแหล่งท่องเที่ยวใหม่ฮักยูนะคะสอบถามเพิ่มเติมที่ฟาร์มของเราเบอร์โทรเบอร์อะไรคะ
083ครับ
083นะคะ
945
945
5349ครับ
5349นะคะ
หรือจริงๆสามารถเข้าไปติดตามใน Facebook ของเราได้นะครับเรามี Facebook ก็เป็น
Facebook คือ
facebook.com/hugyou Lampang ครับผม
ฮักยูลำปางนะคะเขียนตัวหนังสือติดกันเลยนะ
ครับ ใช่ครับเขียนติดกันเลยครับ
ค่ะเอาละค่ะวันนี้ขอบคุณคุณตุ๊กมากๆเลยนะคะ
ขอบคุณเช่นกันครับ
ค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ ครับสวัสดีครับ
คุณตุ๊นะคะคุณ Pattana Bunpeng นั่นเองค่ะเป็นผู้จัดการฟาร์มแกะฮักยูนะคะที่นี่เขาก็เป็นการรวมตัวกันของหลายคนนะคะ4คนด้วยกันค่ะแล้วก็ปรากฏว่าเขาทำนะคะนอกเหนือจากจะมีแกะน่ารักน่ารักเอาไว้ให้เราได้แบบให้อาหารถ่ายรูปกันแล้วสถานที่สวยๆไว้ถ่ายรูปนะคะเป็นที่ระลึกเวลาไปเมืองลำปางแล้วเนี่ยสิ่งที่น่าสนใจคือการพัฒนาและต่อยอดนะคะเป็นผลิตภัณฑ์ออกมามากมายที่ทำจากแกะนะคะไม่ว่าจะเป็นนมแกะไอศครีมนมแกะและอันนี้น่าสนใจค่ะข้าวแต่นนมแกะปกติเวลาเราไปลำปางเราจะนึกถึงข้าวแต่นนะคะข้าวแต่นที่ขึ้นชื่อล่าสุดก็เป็นพวกข้าวแต่นน้ำแตงโมแต่ว่าวันนี้มีข้าวแต่นนมแกะแล้วถ้าเป็นในลายของเครื่องสำอางเนื่องด้วยว่าหุ้นส่วนหลายคนเป็นเภสัชกรค่ะ เขาก็มีการ พัฒนาต่อยอดนะคะเป็นพวกเครื่องสำอางด้วยอย่างเป็นแผ่นพอกหน้าจากรกแกะนมแกะนะคะมีลาโนลีนนะคะมีโฟมล้างหน้ามีสบู่มีครีมทามือทาผิวนะคะมีครีมอาบน้ำโอ้โหสารพัดสารพันเลยใครสนใจนะคะจะคลิกเข้าไปใน Facebook แล้ว ดูความน่าสนใจของเขาก็ได้นะคะ www.facebook.com/hugyou Lampang สะกดตรงตัวนะคะแล้วก็หมายเลขโทรศัพท์ค่ะคือ 083-945-5349 นะคะสถานที่ท่องเที่ยวแหล่งใหม่ที่สร้างรายได้ให้กับคนในชุมชนที่ลำปางนั่นก็คือฮักอยู่นั่นเองเอาละค่ะเดี๋ยวช่วงหน้าไปติดตามคุยอย่างมีสุขกับคุณไก่มีสุขแจ้งมีสุขนะคะส่วนปุ๊กสมาพรวันนี้หมดเวลาแล้วพรุ่งนี้เจอกันใหม่เวลาเดิมสวัสดีค่ะ
ทุกกลยุทธ์การลงทุนของธุรกิจ ทุกกลเม็ดเพื่อความสำเร็จแห่งอนาคต ใน Smart SME กับสมาพรชูกิจ